ครับเดี๋ยววันนี้เรามา test รถนะครับหนึ่งร้อยสิบซีซีนะครับก่อนส่งมอบลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ผมก็มา test เองนะครับเพราะพรุ่งนี้ต้องไปจัดส่งนะครับ โอเคก็ลองเนินนะครับเหมือนเดิมนะครับว่าเร่งขึ้นไหวไม่ไหวนะครับปรากฏว่าก็เร่งได้ปกตินะครับ ก็เช็คระบบเบรกเกียร์เดินหน้าถอยหลังไมค์นะครับเกมมันนะครับ ไมค์ เกียร์บอกเลขนะครับ แล้วก็ลองดูเบรกนะครับก็ปกติดี วันนี้ก็ มากันแต่เช้าเลยนะครับ อากาศดีมากนะครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับมากันเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงบ้านลูกค้าไวหน่อยนะครับ ลูกค้าก็ประกอบอาชีพนะครับทำน้ำขายนะครับน้ำดื่มครับก็ บรรจุสิบห้าถังก็โอเคลูกค้า happy ครับ
ถ้าเกียร์มันเข้ายากก็ขยับหน่อยหนึ่ง เวลามันเข้าแล้วมันไม่ไปแล้วขยับหน่อย
ใครที่เห็นคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าลูกค้าสนใจก็
ไม่ต้องครับ ครับ
โทรมาที่เบอร์ศูนย์เก้า
ใช่
เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า สองห้าศูนย์
แต่ถ้าเราเราอยู่รถนิ่งๆแล้วเข้าเกียร์มันจะเข้ายากมันต้องรถเคลื่อนเคลื่อนตัวหน่อยหนึ่ง
นะครับ เซลเอกนะครับผม เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ